จะเรียกว่าเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยก็ได้ เกิดขึ้นท่ามกลางการเล่นการเมือง เผด็จการคนสุดท้ายของยุโรปก็คือลูคาเชนโก เอาคืนแสบมาก
ใครจะคิดนะว่าจะใช้วิธีนี้
นี่มันคือแผนของลูคาเชนโกที่มีปูตินหนุนหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
กลับมาแล้ว วันนี้แต่งตัวสบายๆ นั่งก็สบายขออนุญาต แล้วก็ขออภัยเพราะว่าเอาขาพับแบบนี้เนื่องจากโซฟาเนี่ยมันสูงแล้วขาเราสั้น
มันสูงเนอะไม่ใช่ว่าเราขาสั้น
มันเหนื่อยเออมันเหนื่อยใช่
เดี๋ยวสักพักหนูก็จะเลื้อยอย่างเงี้ย
สองแบบนั่นแหละ <laughs> สองแบบแต่ว่าการแต่งตัวไม่เป็นอุปสรรคต่อการเมาส์ วันนี้เมาส์เรื่องอะไรคะ
วันนี้เมาเรื่องแขกรับเชิญเจ้าเดิมของเราลูคาเชนโกอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอลุงลูคาเชนโก คนที่เคยติดตามรายการเราคงจะเคยติดตามตอนเผด็จการคนสุดท้ายแห่งยุโรปอื่มตอนนี้
ใช
แผลงฤทธิ์อีกแล้ว
กลับมาเป็นข่าวอีกรอบ
เออเดี๋ยวไปดูก่อนว่าไอ้ฤทธิ์เดชที่สร้างไว้เนี่ยคืออะไร ที่นี่ก็คือชายแดนของประเทศเบลารุสที่ช่วงติดกับประเทศโปแลนด์ ตอนนี้มีอะไรที่เห็นในภาพก็คือผู้อพยพน่าจะหลักพันหลักหมื่นน่ะ
อืม
นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศที่มีสงครามกลางเมืองอิรักซีเรีย่
ใช
นะ
อัฟกันก็มีนะ
เอออัฟกานิสถานก็มีก็เป็น เป็นผู้ลี้ภัยเป็นผู้อพยพที่อยากจะเดินทางต่อไปเยอรมนีแต่ว่ามาติดที่ชายแดน
ใช่
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาข้ามชายแดนไปได้แล้วเข้าโปแลนด์เนี่ยเขาก็จะสามารถเดินทางไปถึงเยอรมนีได้
เพราะว่าโปแลนด์เป็นประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป
สุดท้ายเออใช่ก็คือถ้าเข้าโปแลนด์ได้ก็คือเข้าเยอรมนีได้
ใช่ อี ยู ก็จะดูแลแล้ว
ใช่ทีนี้ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผู้อพยพเหล่านี้เนี่ยปรากฏถูกกั้นไม่ให้เดินทางต่อ ด้วยเหตุผลทางการเมือง
อืม
ล้วนๆเลยเอางี้กลับไปที่นั่นก่อนคือพี่เป็นพวกที่แบบถ้าไม่มี background เนี่ยเราไม่ถูก <laughs> ต้องกลับไป background ก่อนเพราะถ้าไม่ไป background เนี่ยก็จะก็จะงงๆว่าจะไปยังไงพี่กำลังจะบอกว่าปัญหาผู้ลี้ภัยผู้อพยพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ภาพเนี้ย คลื่นผู้อพยพเนี่ย มันเกิดขึ้นมาตลอด
อืม
เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างนะคะแต่ว่าที่มันใหญ่ๆที่สุดแล้วเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยตอนนั้นเนี่ย แล้วพี่ก็เก็บกระเป๋าเดินทางไปตามรอยเส้นทางผู้ลี้ภัยผู้อพยพด้วยตอนนั้นเนี่ยก็คือช่วงปี สองพันสิบห้า
อืม
ลิตเติ้ลเกิดยัง
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว
ดูจำได้มันจะมีภาพที่คนจำก็คือภาพน้องอลัน
เออเล่าให้ฟังหน่อย เออ
ที่เป็น
น้องอลันเคอร์ดี้
เด็ก เด็กผู้ชายที่มาเกยชายหาด
ใช่
ภาพนั้นนะที่ปลุกกระแสปัญหาผู้อพยพในยุโรป
น้องอลันเนี่ย เสียชีวิตเพราะว่าเรือล่ม แล้วทะเลเนี่ยพัดร่างของน้องเนี่ยมาเกยฝั่งที่ประเทศตุรกี ที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าจะอธิบายว่าช่วงปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตมากมายในในตะวันออกกลางตอนนี้ก็ยังมีวิกฤตอยู่แต่ตอนนั้นมันมันวิกฤตมันหายนะมากก็คือสงครามในซีเรีย
อืม อืม ใช่
ในอิรักก็เจอไอซิสไอซิสกำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟูคนก็หนีตาย
อ๋อที่ตอนที่เขายึดโมซูล
เออตอนยึดโมซูลยึดอิรักยึดได้จะตั้งคอลิฟะแบบว่า
อืม
ยิ่งใหญ่มากมีขบวนรถแบบว่าเป็นคือตอนนั้นเขารุ่งเรืองถึงขีดสุดคนก็หนีตายกัน
อ่า เออ
ทีนี้หนีตายเนี่ย เขาก็ต้องไปหาชีวิตที่ดีกว่าใช่ไหม เขาก็คงต้องไปแถวๆนั้นอะแถวตะวันตกทีนี้คนที่ออกจากอิรักซีเรียเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยที่พี่ไปตามเนี่ยนะ พี่ก็ไปตั้งแต่ชายแดนซีเรียเลยคือตอนนั้นออกจากซีเรียเยอะมากเส้นทางที่เขาใช้เนี่ยเขาจะออกจากซีเรียแล้วก็จะไปจอร์แดน แล้วถ้ามีสตังค์เนี่ยก็จะขึ้นเครื่องบินจากจอร์แดนเนี่ยมาตุรกี
อ่า
ประมาณสัก สองสามชั่วโมงถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าตุรกีเนี่ยเป็นประเทศสุดท้ายของเอเชีย
อ่า
ก่อนจะไปทวีปยุโรป
ซึ่งใกล้ๆสุดก็คือกรีซ
ใช่ทีนี้ตุรกีที่เขาไปกันเนี่ยเพราะว่าเมืองหนึ่งของตุรกีก็คืออิสเมียร์แล้วก็เมืองแถวแถวชายฝั่งตุรกีแถวนั้นเนี่ย มันจะเป็นจุดที่สามารถข้ามไปกรีซซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปได้ในระยะเวลาที่เร็ว
อืม อืม
และระยะทางที่สั้นที่สุดทะเลที่กั้นระหว่างอิสเมียกับเกาะของกรีซอย่างเช่นคอสเลสบอสอะไรพวกนี้ มันจะใช้เวลานั่งเรือประมาณพี่ตอนพี่นั่งไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ถ้านั่งเรือยางก็อาจจะ
อืม
สามสี่ ชั่วโมงตอนนั้นพี่นั่งเรือมีเครื่องไป เพราะนั้นคนก็จะใช้เส้นทางนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงตุรกีให้ไปถึงเมืองชายฝั่งอย่างอิสเมียเนี่ยเราก็จะมีพวกค้ามนุษย์เนี่ย มาเก็บค่าหัว เพื่อที่จะเอาผู้ลี้ภัยเนี่ยลงเรือยาง
อืม
ข้ามฝั่งไปเกาะ
แล้วเรือยางมันจะลอดไปจนถึงเกาะเหรอพี่นา
บางคนก็ไม่รอดน้องอลัน
อืม
เรือล่มไปกับพ่อเรือล่มแล้วก็จมกลางทะเลอีเจียน เพราะว่าทะเลมันก็คลื่นแรงคือพี่ไปมันก็วันนั้นคลื่นสงบสงบฉันก็แทบอ้วกอ่ะ
อืม อืม
เออเพราะว่ามันมันมันปั่นป่วน
แล้วเราจำได้ว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยบรรจุคนเยอะมากนะ
เยอะมาก
คือแน่นจนแบบ
คือตอนนั้นตอนที่พี่ไปทำข่าวเนี่ยนะคือพี่ก็ตามตั้งแต่ชายแดนซีเรียไปจอร์แดนคนที่ติดอยู่จอร์แดนก็เยอะที่แบบไปต่อไม่ได้แต่คนไปต่อได้ก็ไปตุรกีพี่ก็ตามไปแล้วก็ จากอิสตันบูลก็นั่งเครื่องไปอิสเมียแล้วก็ไปเจอผู้ลี้ภัยเยอะมากตอนนั้นนะเยอะแบบเยอะจริงๆแบบ คือมันมันแบบ มัน overwhelm มากอะมันเห็นแล้วแบบโหมันขึ้นมนุษย์ขนาดนี้เชียวเหรอแล้วก็เขาก็จะขึ้นเรือตอนกลางคืนกันแล้วก็จะมีนายหน้าเก็บคนละ
อืม
สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ เออ little มาสามคนมีเด็กมีอะไรด้วยเด็กลดให้ครึ่งราคาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาใส่เรือยางไปตอนคืนเรือยางก็
อืม
จุไปสี่สิบห้าสิบคน
โอ้ นั่งกันแน่นๆเลยจำได้
นั่นกันนั้นแล้วก็ปล่อยลงทะเลอีเจียนไปแล้วก็ ใครรอดตายก็ไปถึงฝั่งกรีซแล้วพี่ก็ข้ามเรือเนี่ยไม่ได้ไปเรือยางนะเพราะว่ากลัว ข้ามไปรอพวกผู้ลี้ภัยอ่ะที่เกาะเลสบอสของกรีซกับเกาะคอส
อ่า
แล้วก็จะภาพที่เราจำได้คือเรือยางก็ก็ลอยลอยลอยมาแล้วก็อาสาสมัครก็จะลงไปช่วยดึงเข้ามาแล้วก็จะเอาผ้าห่มผ้าห่มไปให้ผู้อพยพเพราะว่ามันหนาวมาก
อ่าอ่า อ่า อืม
เอออันนั้นอะคือคือสิ่งที่เกิดขึ้น ที่เล่ามาซะยาวเนี่ยกำลังจะบอกว่า แต่ก่อนเนี่ยเส้นทางที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางนี้เป็นหลัก
อืม
เพราะว่า มันง่ายที่สุดแล้วมันก็มีไอ้พวกแก๊งค้ามนุษย์อะที่มันคอย
อืม
คอยอำนวยความสะดวกเหรอ
ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าตะวันออกกลางมาตุรกีมันก็ใกล้ที่สุดแล้วอะ
มันไม่ไกลแล้วตุรกีที่สำคัญเป็นประเทศที่โอบรับ บรรดาผู้อพยพด้วยเพราะว่าเป็นพี่น้องเป็น brotherhood เป็นมุสลิมแล้วตุรกีเนี่ยรับผู้ลี้ภัยไว้เยอะมากนะ
อ่า อืม
สามล้านสี่ล้านคนเพื่อกันไม่ให้ไปต่อสหภาพยุโรปนะเมเคิลก็ให้เงินช่วยเยอะมากเพื่อที่จะให้เก็บผู้อพยพไว้ให้ตรงนั้น
อืม
คืออันนั้นน่ะคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนปี สองพันสิบห้าใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เส้นทางนั้นกันเท่าไหร่แล้ว
อ่า
เออแต่ว่า บางส่วนเนี่ยมาใช้เส้นทางไอ้ที่เราเห็นกันเนี่ยที่มาแออัดยัดเยียดอยู่ชายแดนตรงโปแลนด์เนี่ย
อืม
ก็คือคนเหล่านี้เนี่ยมาเพราะว่า ถูกโน้มน้าวให้มา
อืม
ตามข่าวนะ
หรือว่า ถูกหลอกก็มีนะ
ถูกหลอกก็มี
อย่างเช่นถูกหลอกว่าโปแลนด์เปิดชายแดนเข้าไปได้เลย
เออ
คนก็เชื่อก็กลูกันไปแต่ปรากฏพอไปถึงไม่ได้เปิดแถมมีรั้วลวดหนามด้วย
เออ อืมทีนี้ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยเพราะว่าผู้นำของเบลารุสเนี่ยก็คืออเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกเนี่ย นางก็ แค้นสหภาพยุโรปถ้าจำกันได้เมื่อปีที่แล้วเราก็ทำข่าวกันเยอะใช่ไหมที่นางชนะเลือกตั้ง
ถล่มทลาย
ถล่มทลายแต่คนมันก็บอกว่าค้านสายตา เพราะว่าฉันไม่ได้เลือกเธอเธออยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันเบื่อเธอแล้วฉันไม่ได้โหวตให้เธอแต่นางก็ชนะ
อืม
เออพอนางชนะปรากฏว่าประชาชนก็ไม่พอใจเนาะลงมาประท้วงเป็นแสนแล้วก็ทำข่าวเยอะช่วงนั้น
ใช่ อืม แล้วสหภาพยุโรปก็คว่ำบาตร
เพราะว่านางใช้กำลังปราบปรามประชาชนจำได้ไหมที่นางขึ้นไอเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ถือไรเฟิลอะ โชว์อะโชว์
มัดเข้ม
เออมาดเข้มแล้วก็ มีพวกเด็กๆออกไปประท้วงกันเยอะแล้วก็จะมีชายชุดดำอะไปจับเด็กขึ้นรถตู้เออจำได้ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ตำรวจเบลารุสเนี่ยทุบคือทุบจริงๆนะทุบแหลกเลย
เออใช่ใช่ทีนี้ เบลารุสเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปคือไม่ได้เป็นสมาชิก อี ยู
อืม
แต่ว่าอยู่ในทวีปยุโรป เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าสหภาพยุโรปก็มองว่าเอ้ยสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในทวีปอันซีวิไลของเรา
อืม
มันไม่ใช่จารีตที่เรายึดถือ สิ่งที่ลูคาเชนโกทำไปทุบตีประชาชนไป ละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบนั้นเนี่ยมันต่อหน้าต่อตาแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ก็เลยคว่ำบาตร แล้วนางสนไหม
นางก็แค้นไงลูคาเชนโก
เออ
แค้นมาจนปีนี้
เออ
<laughs> แล้วก็ได้ คือเขาบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์แบบใหม่ที่ลูคาเชนโกเนี่ยใช้ผู้อพยพเป็นเครื่องมือด้วยการสนับสนุนให้ผู้อพยพเนี่ยผ่านเบลารุสเข้าไปในสหภาพยุโรป
แล้วสนับสนุนยังไงอ่ะ
ที่หนูเห็นนะในคลิปที่เป็นอยู่ในทวิตเตอร์นะพี่นาเจ้าหน้าที่เบลารุสที่อยู่ตรงชายแดนเนี่ยเอาบันไดมาพาด
เออ อืม
ให้ผู้อพยพเนี่ยปีนรั้วข้ามไป
เออ
หรือบางทีก็เหมือนที่บอกไปตอนแรกว่ามีการปล่อยข่าวลือว่าโปแลนด์เปิดชายแดน
เออ
มาเส้นทางนี้ง่ายที่สุดเข้า อี ยู ได้เร็วที่สุด
คือจริงๆแล้ว เท่าที่ตามข่าวมันทำแบบเป็นระบบมากเลยนะ
อืม
เริ่มตั้งแต่เรื่องวีซ่าเลย คือ เมื่อคืนวานเพื่อนพี่ที่อยู่โมซุลเพิ่งเขียนมาเขาถามพี่ว่าเออยูเป็นยังไงบ้างพี่ก็บอกว่าก็โอเคแต่เบื่อมากไม่ได้เดินทาง
อืม
แล้วเขาเขียนตอบมาไงรู้ป่ะ เดี๋ยวให้อ่านก็ได้เขาบอกว่าเออยูยังโชคดีนะ ที่ยูยังมีโอกาสจะเดินทางอะ ถ้าเกิดยูเป็นฉันเนี่ย ยูไป apply วีซ่าแล้วบอกว่ามาจากโมซุลของอิรักเนี่ย you be disappointed ไม่มีทางไม่มีใครก็ให้ยูหรอกถ้ายูบอกว่ามาจากอิรักแล้วยูขอวีซ่าเดินทางไปนู่นไปนี่
เพราะปัญหาผู้อพยพเนี่ยเหรอพี่นา
เพราะว่า คือพอมาจากบางประเทศเนี่ย ที่มีสงครามกลางเมืองคนก็จะเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเออจะอยู่แล้วจะเข้ามาแล้วจะออกไปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยหรือจะมาเป็นโรบินฮูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อ่าอ่าอ่าจะโดดร่มหรือเปล่า
ประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบถ้ามาจากเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นนักธุรกิจใหญ่โตอะไรมากมายเนี่ยขอวีซ่ายากมาก
อ่า อืม
ยากมาก เหมือนเราช่วงหนึ่งที่ขอวีซ่าเข้าประเทศอะไรยากๆอ่ะเพราะว่า อาจจะมีไปทำ อะไรไม่ดีไว้อะไรเงี้ยก็จะมีการเขาเรียกว่า
อืม
discriminate พอสมควรเพื่อนพี่ก็บอกว่าเนี่ย
อืม
good luck เลยถ้าเกิดยูบอกว่ายูมาจากอิรักแล้วยูได้วีซ่าทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละคือช่องว่างที่ลูคาเชนโกเนี่ยเอามาใช้ เพราะว่า นางก็สั่งให้สถานทูตเบลารุสในหลายประเทศอะ ออกวีซ่า
อ๋อ
ให้ผู้อพยพเหล่านี้อย่างเช่นถ้าพี่เป็นคนซีเรียแล้วพี่เดินทางมาถึงชายแดนได้เข้ามาจอร์แดนได้
อ่า
แล้วในจอร์แดนมีสถานทูตของเบลารุสเนี่ยพี่ไปขอเนี่ยพี่เข้าได้เลย มัน
อืม
ขอไม่ยากคือ The Guardian เขาบอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นวิธีการของลูคาเชนโกในการอำนวยความสะดวก ให้คนที่อยากจะมาที่เบลารุสคืออยากจะเข้าเยอรมนีเข้าสหภาพยุโรปเนี่ยให้มากองกันตรงนี้นะจ๊ะด้วยการให้วีซ่า
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีสถิติที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่ช่วงต้นปีว่าคนที่ apply วีซ่าเข้าเบลารุสจากตะวันออกกลางเนี่ยเยอะมากเราได้เกือบทั้งหมด
อ๋อ
พอมาถึงกรุงมินสก์แล้วเนี่ยเขาก็จะอำนวยความสะดวกด้วยกัน ให้มีรถน่ะไปส่งที่ชายแดน
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะนะ
แล้วก็ปล่อยทิ้งนั้นแล้วก็เป็นภาพอย่างที่เราเห็นตอนนี้คือผู้อพยพก็ถูกทิ้งไว้ตรงนั้น
เออ
ลูคาเชนโกทำนี้เพื่อที่จะกดดันโปแลนด์เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยผู้อพยพเขาก็อยู่แบบสภาพ อากาศมันหนาวจัดมากอ่ะ
ใช่เพราะมันเป็นป่าตรงนั้น
มันเป็นป่าคือไม่ต้องเป็นป่าก็หนาวชิบหายแถวนั้นทำไมเดี๋ยวนี้พี่พูดชิบหายบ่อยมากเลย
อืม
Hello. Hello. We are not from police, okay? Don't worry. <laughs> How are you?
Hello. Hello.
Two people or more?
ยุโรปตะวันออกมันหนาวมากพี่เคยไปยูเครนนะโอ้ my god แบบว่า ฉันอยากไปแบบอยู่ทะเลทรายโกบีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาน่าสงสารนะเพราะว่าจะไปโปแลนด์ต่อก็ไปไม่ได้จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้
เออ ใช่
ก็คือถูกทิ้งไว้กลางทางอย่างนั้นเลย
ทีนี้คน desperate เขาอยากจะไปต่อเขาก็ไปพังรั้วไปพยายามทุกทางเพื่อที่จะเข้าไปแล้วโปแลนด์ทำยังไงอะจะไปทุบตีเขาก็ไม่ได้มันขัดจารีตมันขัด ขัดนอมของเราเพราะนั้นมันก็เกิดความตึงเครียดตามแนวชายแดนซึ่งนายกรัฐมนตรีโปแลนด์ก็ออกมาแถลงเลยบอกว่านี่มันคือแผนของลูคาเชนโกที่มีปูตินหนุนหลังเพื่อที่จะบ่อนทำลายความมั่นคงของโปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป
อืม
คือก่อกวนอะ
ก็เขาพี่น้องกันอยู่นี่นะ
เออ
<chuckles> เขาซีกันดิ
อ่ะ ปล่อยเสียงสัมภาษณ์ก็ได้เดี๋ยวหาว่าพี่โม้เออเนี่ยนายกโปแลนด์ออกมาพูดอ่ะฟังเสียงสัมภาษณ์ก่อน
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Na początek chciałbym, imperialna, neoimperialna polityka Rosji postępuje. Widzimy to bardzo dokładnie. I mogę Państwu powiedzieć, że gdyby nie te zabezpieczenia,
อันเนี้ยเขาบอกเลยว่าปูตินอยู่เบื้องหลัง
อืม
แล้วเขาอธิบายว่าที่ปูตินทำเนี่ยเพราะว่าปูตินต้องการให้รัสเซียมีที่มีทางบนเวทีโลกให้มากขึ้นเหมือนกับจะเอา empire กลับมาเพราะว่า เบลารุสก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตใช่ไหม
อ่า
แล้ว ลูคาเชนโกกับปูตินก็สนิทกันมากลูคาเชนโกนี่ตอนสมัยอยู่กับสหภาพโซเวียตก็เป็นทหารน่ะ
อืม แต่ประเด็นคือพอทำวิธีเนี้ยพี่นาพอโปแลนด์เขากั้นชายแดนแล้วอะแบบเนี้ยปัญหาก็ตกที่เบลารุสเองหรือเปล่าเพราะว่าผู้อพยพก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่ในเบลารุสอยู่ดี
ก็ใช่แต่ว่าเขาจะแคร์ทำไมในเมื่อเขาไม่ต้องดูคือ ถ้าเป็นเรื่องความช่วยเหลือเรื่องอาหารพี่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหามากนักเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
อืม
สมมติเบลารุสไม่ทำอะไรปล่อยไว้แล้วผู้อพยพตายทีละคนสองคนเนี่ยอยู่คิดว่าสหภาพยุโรปจะทนไหวไหม
เออก็ต้องเปิดชายแดน
เขาก็ต้องเออเขาต้องทำอะไรบางอย่างอะใช่ไหม
อ๋อ
เพราะนั้นเหมือนกับลูคาเชนโกรู้ว่าเขาจะเล่น
อืมอืม
สงครามจิตวิทยากับสหภาพยุโรปยังไงเพราะสหภาพยุโรปไม่ทำอะไรแล้วปล่อยให้คนตายตรงนั้นเนี่ยหนาวตายอดอาหารตายเนี่ยคนที่ถูกประณามก็จะเป็นสหภาพยุโรปนี่แหละ
โหนี่แผนล้ำลึกมากเลยนะเนี่ย
ก็ถ้าฉันเป็นคนเลือดเย็นเนี่ยก็ไม่สนใจก็ปล่อยให้คนตายถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เลือดเย็นคุณก็ต้องทำอะไรบางอย่างสิ
อย่างนี้แปลว่า
มันเล่นกับมันเล่นกับเขาเรียกอะไร ศีลธรรม
เออเออมนุษยธรรมอะ
มันเล่นกับความรู้สึกเรื่องมนุษยธรรมศีลธรรมถ้าเกิดสหภาพยุโรปบอกว่าเรามีศีลธรรมสูงส่งเนี่ยอยู่ต้องไม่ทนกับเรื่องพวกนี้
อย่างนี้แปลว่าถ้าสหภาพยุโรปเขาตกลงกันว่าให้เปิดโปแลนด์ก็ต้องเปิดใช่ไหมเพราะว่าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป
ใช่ แต่ว่าโปแลนด์ก็คงจะเปิดเพราะว่าถ้าเกิดสหภาพยุโรปมีมติแล้วเพราะคนส่วนใหญ่เขาอยากจะไปเยอรมนีแต่คำถามก็คือว่าเยอรมนี
โอ้
การเมืองก็เปลี่ยนแล้วอะ
ก็ รับมาเป็นล้านแล้วว่าตอนนั้นอ่ะ
เมเคิลก็ไม่อยู่แล้วอะเมเคิลก็เป็นคนที่แบบว่าเปิดรับแบบจนกระทั่งคะแนนก็เสียไปเยอะอะไรเงี้ยเพราะนั้นในสหภาพยุโรปเองก็ต้องคิดหนักอะว่าจะโต้กลับยังไง
เออ
เพราะว่าการจะทำนโยบายอะไรบางอย่างถึงแม้จะเป็นเรื่องมนุษยธรรมเนี่ยแต่ว่าก็ต้องคำนึงถึง อารมณ์ความรู้สึกของคนในประเทศด้วยจำได้มาปี สองพันสิบห้า ตอนที่เมเคิล ตอนที่น้องอลันถูกคลื่นซัดขึ้นมาโอ้ยทั้งโลกน้ำตาไหลร้องไห้ ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยผู้อพยพเมเคิลเปิดเยอรมนีรับผู้ลี้ภัยแบบเยอะมากแล้วก็พอผ่านไปหนึ่งปี กระแสตีกลับ คนเริ่มไม่พอใจที่มีผู้ลี้ภัยมาเยอะแล้วก็ ไป มองว่าเนี่ยทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมคือพี่ไปตามเรื่องนี้แทบทุกปีในเยอรมันก็ไปดูสภาพความเป็นอยู่ของผู้ลี้ภัยซึ่งก็
อ่า
บางส่วนก็ไม่ได้แบบว่าถูกกีดกันถูกรังเกียจแต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้ง่าย
อืม
แล้วกระแสคนก็ตีกลับทำให้เมเคิลเนี่ยเสียคะแนนไปเยอะแล้วก็มีส่วนทำให้ ต้องลงจากตำแหน่งทางการเมืองในที่สุดด้วย
อีกอันหนึ่งที่คนกังวลคือก่อการร้ายจากตะวันออกกลางที่จะเข้ามาในยุโรปง่ายขึ้น
ใช่ ใช่คือตอนนั้นคนก็มองว่าเออเปิดผู้ลี้ภัยมาตอนแรกก็สงสารพอกระแสตีกลับเป็นแบบเนี่ยมันเกิดปัญหามากมายทั้งๆที่อาจจะไม่ได้มาจากผู้อพยพหรืออาจจะมาแต่ว่ามันเกิดเคสสองเคสแล้วก็กลายเป็นการเหมารวม
ใช่ใช่
เพราะนั้น ถ้าพูดในแง่ของสหภาพยุโรปเนี่ยนโยบายนี้ก็ไม่ง่ายจะเปิดรับยังไงอะ
แต่พอเป็นลูคาเชนโกแล้วก็ไม่รู้จะกดดันยังไงจะทำยังไง
ก็นางไม่สนใจอะ
<laughs> เพราะ no สน no care มาก
เออ no สน no care แล้วก็มีพี่ใหญ่ back up อย่างปูติน back up อะแล้ว เออนี่มันก็เลยกลายเป็น เป็นจะเรียกว่าเป็นวิกฤตผู้ลี้ภัยก็ได้ วิกฤตผู้อพยพก็ได้แต่ว่าอีกอันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางการเล่นการเมือง ของ แกะดำของยุโรป <laughs> เผด็จการคนสุดท้ายของยุโรปก็คือลูคาเชนโกเอาคืนแสบมาก
เออใครจะคิดนะว่าจะใช้วิธีนี้
เออ แต่คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือบรรดาผู้อพยพอะ ไม่มีใครเขาอยากจะออกจากบ้านตัวเองหรอกพี่ทำเรื่องผู้ลี้ภัยหลายครั้ง
อืม
ถามเราเนี่ยเราอยากไปไหนไหมถ้ามันไม่มันไม่คอขาดบาดตายจริงๆอะเราก็อยากอยู่บ้านเปล่าวะ
อืม ใช่
หรือจะไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ได้แบบอยากไปอยู่ถาวรนะในเมื่อครอบครัวเราเพื่อนฝูงเรารากของเราอยู่ที่นี่เราก็อยากอยู่ถ้าชีวิตมันดีอะ
อืม แล้วกลายเป็นว่าชีวิตเขาต้องกลายมาเป็นหมาก
เออ
ให้แบบลูคาเชนโกใช้อย่างเงี้ย
ใช่แล้วตอนนี้ที่คนกลัวก็คือหน้าหนาว หนาวจริงๆหนาวเข้ากระดูกตรงนั้นน่ะ แล้ว ขนาดหนาวมีบ้านอยู่มีเครื่องทำความร้อนความอุ่นเนี่ยคนยังทนไม่ค่อยไหวเลยแถวนั้นน่ะ
ล่าสุดมีภาพเขาเริ่มตั้งค่ายกันในป่าแล้วพี่นา แต่ก็มันก็ลำบากอ่ะเพราะมันกลางป่า
แล้วอันนี้จะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สหภาพยุโรปจะต้องรีบแก้ แต่จะแก้ยังไงเนี่ยติดตามตอนต่อไปค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ